วันนี้นะฮะ ผมจะมาแนะนำ Pedal ตัวหนึ่ง คือตัวนี้ นี่ ตอนแรกมันพังครับ แต่ทีนี้ผม ดี ไอ วาย เอา ซึ่งรู้สึกว่ามันซ่อมซ่อมง่ายอ่ะ <laughs> ก็เลยเอามาแปลงเอา โดยที่ใช้ เนี่ย ลวดที่มันเป็นแบบแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมใส่กุญแจรถอ่ะ เนี่ย เออ เนี่ย ลวดตัวเล็กๆอย่างเงี้ย อืม แล้วก็มาแปลงใส่กับตัวนี้ กับ paddle เรานะครับ ทีนี้มาดูที่อยู่ข้างใน นี่ ระบบมันเป็นอย่างนี้ มีสปริงอันนี้เก็บไว้ นี่ระบบเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม มันจะมีสองขั้ว ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรหรอก แต่เห็น เห็นไอ้ตรงนี้ไหมเนี่ย ผมใช้ลวด เนี่ย ใช้ลวด ใช้ลวดตัวนี้ทำ เนี่ย เอามาตัดออก เอามาตัดออก ให้มันเป็นรูปแบบนี้ นะครับ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันแหงนขึ้น มาชนกับ ตัว ตัวที่สองเนี่ย ผมนับจากตัวล่างนะ เนี่ย ตัวล่างตัวเนี้ย แล้วก็ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง นะครับ แล้วก็ตัดข้างบนเนี้ย ตัดช่วงปลายอะครับ ช่วง ตัดช่วงปลายให้มันสั้น ให้มันเกินมานิดนึง เนี่ยช่วงปลาย ทีเนี้ยมันก็ใช้งานได้เลย สุดสวยตัวเนี้ยแค่ขันน็อตเฉยๆ เดี๋ยวผมขันออกให้ดูเนี่ย เนี่ยผมทำแบบเนี้ย เนี่ย แล้วก็หักโค้ง ทีนี้เราก็มาใส่ใช้ได้นะ ใช้ได้จริงๆ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่า มันทำได้ แต่ลองผิดลองถูกลองทำดูปุ๊บ อ้าว ใช้ได้เฉย นี่ ขันให้มันไปโดนตัวที่สอง เนี่ย แค่นั้นเลยครับ เดี๋ยวลองลองไปเสียบคีย์บอร์ดดู ว่ามันใช้ได้ไหม อันนี้ไม่แค่มาเล่าสู่กันฟังนะ ไม่ได้สอนอธิบายอะไรขนาดนั้น นี่คือเป็นเนี่ยตัวนี้เป็นลวด เป็นลวดของ ลวดธรรมดา ลวดกุญแจรถ ลวดกุญแจบ้านอะไรประมาณนี้ เขาที่เขาไว้คล้องอ่ะ เนี่ยเอามาใช้ เดี๋ยวดูนะ อ่ะ นี่ผมกดละ คือตัวตัวที่สองเนี่ย ที่ตัวลวดมันโดนเนี่ย เนี่ย มันจะไม่มี เสียงซัสเทน ก็คือมัน มันจะไม่ได้แบบว่าเป็นเสียงยาวอ่ะ ไม่ได้เป็นเสียงลากยาว เออ แต่พอถ้าหากเอาไอ้ตัวปลายๆเนี่ย ตัวปลายๆตัวเนี้ย เนี่ย กดลงมาโดนเนี่ย มันจะกลายเป็นเสียงลากยาว เดี๋ยวนะ ทำได้ปะวะ แต่มัน มันค่อนข้างแข็งอ่ะ คือตัวปลายตัวเนี้ย ถ้ามันมาโดนตรงเนี้ย ตัวที่หนึ่งเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเสียงลากยาว พอมันโดนปุ๊บ ตัวที่สองมันจะไม่โดน นะ มันก็เลย เป็นเสียงลากยาว เดี๋ยว ขอใช้ในกันเพราะมันแข็งมาก อ่ะ เนี่ยดู นะ อันนี้ผมกดอยู่นะ เห็นไหม มือสั่น ผมมือสั่นอยู่ กดอยู่นะ แต่ถ้าผมปล่อย กด ปล่อย นะ มันเอามาแปลงได้เว้ย เนี่ย ใช้ลวดแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยลวดที่มันเป็นแบบเนี้ย เอาให้โฟกัส เนี่ยครับ ลวดแบบนี้ครับ เนี่ยลวดแบบเนี้ย เอามาใช้ มันใช้แทนกันได้ ก็เลย ถือว่าตัวนี้ถือว่า Pedal ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลย ประเด็นก็คือ มันซ่อมง่าย แล้วก็ มาจะประกอบกับ ประสบการณ์กันครับ อ่ะ มา กดได้ละ เนี่ย เหยียบ เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย นะ ซ่อมโคตรง่าย และผมว่าคุ้มมาก จริง นี่ก็มาแนะนำนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็มี มีแค่แค่นี้แหละ คลิปนะครับ วันนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย